สาวเบสรักวนีนะครับที่ตอนนี้นะโสดไม่พอนะเธอยังแซบด้วยนะบอกเลยว่าถ้าไปดูในไอจีนะลุกเป็นไฟมากอวดแบบว่าเอวแซบหุ่นแบบว่าบอกเลยปังมากคุณผู้ชมแถมที่สำคัญนะไปทะเลนะคุณผู้ชมทำเอาบอกว่าทะเลลุกเป็นไฟเพราะว่าเธอแซบจริงอะไรจริงนะครับและก่อนหน้านี้นะครับถ้ายังจำได้นะครับสาวเบสนะครับได้ไปออกรายการนะครับดีทอล์กนะครับ
อืม
EP 18 ที่มีหนุ่มโดมจารุวัฒน์แล้วก็หนุ่มตั้มนะครับเวลาวุฒิพิธีกรแล้วก็สาวเบสนะครับเธอได้เล่าในรายการว่าตัวเองนะเจอคอมเมนต์บอกว่าให้ผู้ชายหนีไป
อืม อืม
เช่นบอกว่าเธอมีข่าวกับผู้ชายคนไหนนะก็บอกว่าจะมีคอมเมนต์ว่าให้ผู้ชายคนนี้หนีไปทันทีเธอก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะสาเหตุอะไรนะคุณผู้ชมล่าสุดนะครับมีโอกาสเจอสาวเบสนะครับมาเปิดใจเรื่องนี้กันสักหน่อยแล้วก็ไปถามกันหน่อยว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดนะครับไปฟังสาวเบสเปิดใจดีกว่าครับ
อืม
คือหมายถึงว่าเวลาเราอยู่ใกล้ใครอ่ะคนจะคิดว่าคนนั้นคือคนที่คุยกับเราหรือแบบคนที่ something แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่ค่ะบางทีก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่นะหนูก็ใช้ชีวิตปกติมากแล้วก็ทำงานเสร็จก็คือจบค่ะใช่แต่ว่าคนก็จะแบบไปคอมเมนต์กันเองอ่ะไปทะเลมาว่างก็เลยไปมาค่ะก็มันมีหลายชุดเราก็ต้องลงให้ครบแต่ว่าชุดที่ลงอ่ะคือแฟนคลับซื้อให้ใช่ค่ะก็เหมือนส่งเป็นกำไรให้แฟนคลับเพราะว่าเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้เราเราก็ใส่ให้เขาอะไรเงี้ยก็ปกติเพื่อนก็จะแซวคอมเมนต์ตามที่เห็นปกติค่ะเพื่อนถ่ายรูปให้เพื่อนผู้ชายคุณโอ๊ตใช่เพื่อนสาวเพศชายแต่ energy หญิง พอคนโฟกัสแต่เรื่องความรักพอเราทำงานกับใครอ่ะคนก็จะจับจิ้นบางทีก็ว่าบ้างว่าแบบผู้ชายหนีไปเราก็รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบงั้นเรา ทำแค่งานแล้วก็จบคือจะบอกว่าไม่เคยจีบผู้ชายก่อน เพราะฉะนั้นบอกให้หนีไปก็ดีมไปบอกผู้ชายว่าหนีไปไม่ต้องจีบก็ได้ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ก็รู้สึกแหละเราก็รู้สึกไม่ดีคือคนก็จะแบบว่าใครมาคบกับเบสพอเลิกกันก็จะโดนตลอดโดนทัวร์ลงตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าเบสอ่ะคือเบสไม่ได้เคยมีเจตนาอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วค่ะคือทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอ่ะบางทีคือถ้าไปย้อนดูจริงๆเบสไม่เคยพูดเลยนะส่วนใหญ่ก็คือแฟนคลับบ้างไปขุดๆกันมาอะไรเงี้ยซึ่งเบสไม่คือพูดในสิ่งที่มันพูดได้แต่ถ้าพูดลึกคือเบสก็ไม่เคยพูดนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคนก็จะแบบหนีไปหนีไปตลอดในโลกความเป็นจริงแล้วอะมันไม่มีผลนะคะเพราะว่าพอความรักอะพอถ้าเขาอยากรู้จักเราอะเขาจะไม่ได้มาโฟกัสเลยว่าตอนหน้าสื่อเราเป็นยังไงซึ่งหนูยังไม่เคยเจอผู้ชายที่แบบอุ๊ยกลัวจังเลยเพราะว่าเธอมีข่าวเยอะไม่เคยไม่เจอนะคะหนูใช้ชีวิตปกติเลยหนูไม่ได้แบบว่ามานั่งนับว่า1 2 3 4 5 6 7อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้โฟกัสคือถ้ารู้สึกชอบมันเดี๋ยวก็คือใช่เองก็อยากมีตลอด
ไม่ได้โฟกัสเลยนะ
ไม่ได้โฟกัสแต่อยากมีแฟนตลอด เหนื่อยอ่ะหาเงินเหนื่อยนะแต่ไม่ได้โฟกัสแต่ว่าถ้ามีก็ดี อยากให้มีคนแบบสู้ๆนะทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยจริงๆนะคะหาเงินคือก็ต้องเป็นแฟนกันนะถึงจะเปย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีใครที่แบบเป็นแฟนหนูเคยมีคอมเมนต์แบบว่าเบสอย่าพูดว่าเปย์เยอะเดี๋ยวผู้ชายเข้ามาจะแบบมาหวังให้เราเปย์จริงๆแล้วคือไม่เกี่ยวค่ะคือเราก็ดูคนเป็นอยู่ว่าแบบมันควรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นแฟนกันก่อนหรือแบบคบกันสักพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยเขาจีบแล้วเบสชอบแล้วเบสเปย์เขาเลยมันไม่ใช่ประสบการณ์ขนาดนี้ นี่มีแฟนมาไม่กี่คนเหมือนเรียนจบปริญญาโท หนูยังโสดอยู่แล้วก็ทำรายการค่ะรถรับผู้ที่เอาผู้ชายมานั่งอะไรเงี้ยคือถ้าเมื่อไหร่ที่รายการยังอยู่ก็คือโสดแหละถ้าไม่มีรายการก็คงไม่ได้โสดเพราะว่าถ้ามีแฟนก็คงไม่ได้แบบเอาผู้ชายมาจิ้นหรือแบบมานั่งรถแล้วอะไรเงี้ยคือเอาตามตรงคือมันมีหลายคดีอะไรเงี้ยบางทีทนายบอกเราก็บางทีก็งงอันนี้คือเรื่องไหนคะเรื่องไหนคะอะไรเงี้ยหลักๆคืออย่างที่บอกเบมีหน้าที่จ่ายตังค์คือส่วนใหญ่เบก็จะแบบเคลียร์ยอดมาละกันอะไรเงี้ยค่ะไม่หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละมันเป็นแบบเราเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะกี่บาทเราก็ต้องรับผิดชอบไม่ท้อค่ะหนูรู้สึกว่าก็ดีเราก็ได้เรียนรู้เราก็ได้เก่งขึ้นถ้าเรามองในมุมที่ดีก็เครียดแหละเอายังไงดี คือก็ ไม่อยากตอบให้มีดราม่าแต่ว่าก็เครียดแหละแต่ว่าเดี๋ยวคนก็ไปดราม่าอีกเอาเป็นว่าหนูอ่ะไม่เป็นไรสบายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นไรใช่หนูก็ขอบคุณมากที่แบบว่างานเข้าเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเอ้ยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็มีผลที่ดีเหมือนกันก็คือมีงานเข้ามาตรงนี้ก็คือแบบขอบคุณจริงๆขอบคุณโอกาสแล้วก็ที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่า เรื่องราวผ่านๆที่ผ่านมาได้ค่ะเข้ามาได้ตลอดว่างค่ะจ้างได้ค่ะ